สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ นางฟ้าพยากรณ์ทำนายฝัน ชายหญิงใดที่ฝันเห็นไก่ ทำนายฝันได้ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะรับโชคลาภหรือลาภผลที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ถือว่าเป็นฝันที่ดีอาจจะมีโชคในเรื่องการเงินเข้ามา เช่น ได้โบนัส ได้เงินขวัญถุง หรือบางคนอาจจะได้รับข้าวของมีค่า เครื่องประดับ หรือบางกรณีท่านอาจจะได้บุตร หรือสัตว์สี่เท้า ซึ่งอาจจะมีคนนำพาของเหล่านี้มาให้ท่าน ฝันเห็นไก่เลขนำโชค หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า สองเก้า สองศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งเก้า สองแปดเก้า ฝันเห็นไก่เป็นฝันที่นับว่าเป็นโชคดีต้นๆของการฝัน ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องนางฟ้าพยากรณ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ